เปิดแฟชั่นหลักล้าน คุณหมอสุนิลกับแฟชั่นที่ใส่เที่ยวต่างประเทศในลุคนี้ Presented by brandname dot com แว่นตา Chrome Hearts Vintage Sunglasses ราคาประมาณ สามหมื่นสามพันหกร้อย บาท เสื้อ Balenciaga Caps Destroy Hoodie ราคาประมาณ สี่หมื่นหกร้อย บาท นาฬิกา Rolex Cosmograph Daytona Oyster สี่สิบมิลลิเมตร Evo Rose Gold เอ็ม หนึ่ง สอง หก ห้า ศูนย์ ห้า ขีดศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สาม ราคาออกช็อป หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท กำไลข้อมือทั้งหมด สี่ วง วงแรก Cartier Jetson Cool Bracelet Classic Model ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถัดมากับกำไลข้อมือ Buchani Tennis Diamond Bracelet ราคาประมาณ หก ล้านบาท ต่อด้วยกำไลข้อมือ Bvlgari Serpenti Viper Bracelet ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท และกำไลข้อมือ Van Cleef and Arpels Perle Signature Bracelet ราคา สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท กระเป๋า Goyard Voltaire Tote Bag ราคาประมาณ แปดหมื่นสองพัน บาท กางเกง เอส อี พี Black Tag Skinny ราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รองเท้า Gucci Interlocking G Embroidery Slipper ราคาประมาณ สามหมื่นสี่พันสามร้อย บาท รวมแฟชั่นที่เอมาทั้งหมดในลุคนี้ของคุณหมอสุนิลจะอยู่ที่ แปดล้านหกแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท